แดงงามเพชรบึงเหลี่ยมนายสายันบ้านพิษณุโลกชนกับแดงดาวรุ่งน้องมาริโอนายหวดบ้านกระบี่ แดงงามเพชรบึงเหลี่ยมครับแดงงามเพชรบึงเหลี่ยม นายสายันบ้านพิษณุโลกครับ รอมาริโออยู่ฮะ
ว่า
นี่พิษณุโลกนะบ้านพิษณุโลก แดงเพชรบึงเหลี่ยมนะครับแดงเพชรบึงเหลี่ยมกำลังรอมาริโออยู่ แดงดาวรุ่งกับแดงดาวรุ่งครับจากกระบี่ครับมาริโอ
แดงจากจังหวัดกระบี่
มาริโอขาวกว่านะมาริโอขาวกว่า
มาริโอเป็นน้ำมันเป็นน้ำนะครับ เป็นเรื่องตัวอยู่แขกรองนี่เป็นแดงนะเป็นเรื่องตัวอยู่แขกรองเป็นแดง
อันนี้มาริโอนะครับมาริโอมาริโอในตัวจะขาวกว่านะครับตัวจะขาวกว่า
แต่กรณีที่ว่าที่ไม่ เนี่ยที่เป็นแดง
ขาวกว่านะครับ
กันลำกัน
ส่วนพิษณุโลกครับเพชรบึงเหลี่ยมนะครับเพชรบึงเหลี่ยม ตัวจะแดงเข้มกว่านะครับ ขาวกับแดงนะครับผ้าขาวกับแดงผมภาคตัวนี้เป็นแดง ภาคมาริโอเป็นขาวนะครับ ภาคมาริโอเป็นขาว ดูยอดก็ได้ครับ
เบอร์นะครับราคาเบอร์
ยอดนี่ขาวพลิดนะครับตัวทางด้านพิษณุโลก วัวว่างแล้วก็ว่างหัวครับ
ลอยแล้ว
ลอยแล้วเชือกยาวครับ ลอยแล้วนะครับให้ไปกันคนทางก่อนเดี๋ยวก็ไปเจอกันกลางสนาม
ยังดีครับยังวัวยังไม่ต่อวัวต่อยครับ
ยังไม่ต่อวัวต่อเขาดีนะครับเดี๋ยวก็เดินไปจ้าเอกัน
ตามกติกาก็ถือว่าไม่มีการชนกันเกิดขึ้นที่นักหลัก
แล้วก็เดินผ่านไปหนึ่งครับเลือกตาเลยอยากคิวใส่กัน
ครับตอนนี้มันหมายกันอยู่กับปัดรากล้างว่ามันไม้ไม้กันอยู่ มันเดินตำราคาอยู่
ไม้ไม้แล้วก็เอาไปมอยมอยแล้ว ยังไม่ต่อวัวต่อเขากันทีนะครับ อ๋อต่อวัวต่อเขา ไม่จนไม่จนแล้วก็จน บอกแล้ว หมอยหมอยไม้ไม้ ตูก็ดอกร่องดอกยักยักหัวกันแล้ว
สิบหกเลยใช่ไหมครับ สิบหกต่อแล้ว เก้าต่อห้าแล้วเก้าต่อห้าแล้ว ห้าต่อแล้วครับห้าต่อแล้ว
แดงปักไป ก้าวอวดมาแดงปักไปก้าวอวดมาแดงปักมา ก้าวคำไป
เก้าต่อ เนี่ยเราปันที่เป็นหน้าบังไงกันนะ เก้าต่อหกในขณะที่นี้เก้าต่อหก เก้าต่อหกห้าสิบห้ามีเรียกร้อง
หวดไปแบบแน่ๆนายชิมไปแบบเต็มๆคำ
นะแต่ลูกเดี๋ยวพอพาไปแถวเซเว่นลูก พาไปแถวห้างเซเว่น
มวนจุกไปจุกยัดไปข้าวยัดไป
ก็โตไอ้ข้าวก็โตกับ ไอ้ข้าวเป็นต่อนะขนาดนี้ ราคาอยู่เก้าสิบหกมีต่อครับ
<coughs> ไอ้นะครับ <coughs> ไอ้นี่ก็ไอ้ครับ
สิบเจ็ดมีต่อสิบหกมีร่องเลยราคาขึ้นไปคิกแล้วครับนี่ไอ้ข้าวดำไป
โยนยอดโยนหัวไปโยนหัวโยนยอด
หกเรียงร่องเลยนะครับราคาขึ้นไปแล้วครับ
ไม่ที่เดี๋ยวเดี๋ยว ได้จบตัวไหนอ่ะ
ไปแล้วสามนาทีนะครับผ่านสามนาที
สามนาทีกันครับ
ว่าจบตัวไหน
รวมตั้งตอนที่ไม่จนในสิบนาทีพอดี สายตายังสู้อยู่นะครับยังสู้ทั้งคู่ครับดูว่าจะออกอาวุธตอนไหน
น่าจะเป็นนั่งยาวนะครับน่าจะเป็นนั่งยาวโหนี่ จนนานๆมาตั้งโหนะครับจากเรียนไม่เคยจนนาน
กระบี่อยู่ซ้ายนะครับ
ก้าวพยายามแทงแทงไม่ได้ทีนะครับ
แดงพิจารณาโลกอยู่กว้าง
ลำนั้นๆนะครับวัวลำนั้นๆต่อข้าวนะครับ
ไอ้ข้าวมายอดว่าไอ้แดงก็โตขึ้นไปแดงอยู่ซ้ายนะครับ
ก็ก้มก็ว่า
แดงเป็นโลกอยู่ซ้ายครับไอ้ข้าวว่าไป
หมัดเพลี้ยหมัดเพลี้ยแล้วก็หมัดเพลี้ย วัดก็ไปแบบช่วยๆแบบมาม
โตโตแปดต่อจะเริ่มแปดต่อจะเริ่ม
เจ็ดเรียกร้องกับราคาขึ้นเรื่อยๆก็ไอ้แดงมันสู้ตลอด
แดงกว่าไปแดงแดงแดงพยายามที่จะกด กดแล้วก็หมัดขึ้นมา ไอ้ก้าวพยายามที่จะเซยแต่เซยไม่ได้ที่มีแต่ลุงไปหน้าแต่ยังไม่เข้าได้ เพราะลุงไม่ได้เล่รู้ได้ ตั้งหน้าตั้งหัวตั้งเข้าเปลี่ยเข้าไปเปลี่ยเข้าไป
ข้าวตั้งยอดก็มีตั้งกันตั้งบุ้งตั้งลุงตั้งป้ากัน
ต่อนะครับเจ็ดต่อ เจ็ดต่อกับเจ็ดต่อ เก้าเก้า ว่าได้ไหม
แดงกันโตเรื่อยโตเรื่อยครับ นาที
ก้าวหน้าที่ผ่านไปในสนาม ยังไม่เกิดความรุนแรงใดๆขึ้น
เก้าจากกระบี่ยังเป็นต่อนะครับราคาอยู่ที่เก้า
เก้าเก้า
ไปใจความขยัน
เก้ายี่ไป
ซับไปเรื่อย
เดี๋ยวตลอดนะครับต่อเก้าเดี๋ยวตลอดเดี๋ยวตลอดเลยครับเดี๋ยวตลอด จิ้มไป ก็ยังจะไหลเก้านะครับต่อเก้ายังจะไหลเก้าตลอด
อยู่เหี่ยวอย่าจะตื้อด้านเลยก้าวะ
ลังลังมาลังไปลังไป
อ่า ก้าก้าโตว่า
เป็นชั่วโมงกินดิ อาจารย์กี่นาทีแล้วครับ
เหลืองรองนะครับจะเหลือง
สิบเอ็ดนาทีครับตีชนมาแล้วครับตียังไม่ชนตีไม่รู้กี่นาที
อาจารย์จับลืมแรงมากเลยลืมตีปล่อยหัวเลยไง
ไม่เลยจับทางไหนเขาปากข้าวน้ำเนาะ จับทางไหนก็อยู่ที่ โน่นที่กอก
อ้าวก้าวต้อยต้อยก้าวต้อยต้อย
แดงละล้านนะครับแดง
แดง
แดงก็มียักษ์ก้าวยักษ์ออกในนาทีที่ แต่ก้าวก็ต้อยเออรวดรุ่ง
เบอร์แดงกันนะครับเบอร์แดง
ลำก้าวไปที่ก้อนก้าวต้อยก้าวต้อยก้าวต้อย ก้าวต้อยแดงอีลำทันไหม ก้าวต้อย ก้าวออก เจ็ด เจ็ดไฟเก้านะครับเจ็ดไฟเก้า
นิดนึงต่ออีกนิดนึง อาจารย์อีกนิดนึงต่อดิ
ยีนิดนึงครับยีนิดนึง
เอาตาอาจารย์ เดินป้านเดินปนเดินไม่ได้ไล่ไปเลยเว้ย
แมวครับดีเล็ก
แดงรอ กั้นน้ำจุ่มอย่างเดียวครับ ก้าวก้าวไปติดแต่ว่ามันก้าวว่าเดินปนว่าเดินปนว่า กันน้ำก็เกยจุ่มแล้วครับ
ที่พกนาทีนะครับคนนี้ที่พกนาที
หัวเล่นกลองตามไม่ทันเลย
แดงพิษ
ลอยครับ แดงงามเพชรเหลี่ยมครับพิษณุโลก แดงงามเพชรบึงเหลี่ยมนะ พิษณุโลกครับสิบเจ็ดนาทีสิบเจ็ดนาทีครับ เรียบร้อย